สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวรถเหล็กมาจอเลตนะครับคันนี้ผมได้มาเป็นสายฝุ่นนะครับแรลลี่นะครับเป็น WRC 2019 เป็นคอลเลกชันของล้อยางนะครับ นี่คันนี้เป็นตัวแรงด้วยนะครับที่คนเขานิยมเก็บกันมากๆเลย แล้วก็ถือว่าหายากไหมก็ยากอยู่พอสมควรเลยแหละครับ ผมได้มาในราคา189เป็นราคาเดียวกับที่ขายในเซเว่นหรือตามห้างเลยนะ นี่ได้มาแล้วได้มาจากเฟซเดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆครับ มา นี่โอ้ย ตัวจริงหล่อมาก แป๊บหนึ่งนะครับโอเค นี่อยู่ในแพ็คด้วยนะครับ189รวมส่งนะครับนี่เป็น Ford Fiesta แหกแพ็คกันเลย นี่นะครับแหกออกมา ตัวนี้นะครับก็จะมีกล่องมาให้นะครับ แล้วก็ตัวรถ ค่อยๆเอาออกค่อยๆเอาออก ค่อยๆเอาออก นี่ตัวรถนะครับ แล้วก็กล่องนะครับเดี๋ยววางไว้ข้างหลังนะครับ มาดูกันใกล้ๆนะครับ ชึบ ซึ่งคอลเลคชันนี้จะมีสิ่งที่พิเศษกว่า คัน รุ่นอื่นๆหรือว่ารถปกติของมาจอเลตนะครับก็คือเป็นล้อยางนะครับ นี่เป็น ใต้ท้องนะครับก็จะเขียนว่า Ford Fiesta WRC นะครับ นี่ครับความพิเศษของมันก็คือเป็นล้อยางนะครับล้อยาง นะครับล้อยางที่ แบบยางจริงๆเลยนะครับ มาดูที่ด้านหน้านะครับ นี่ จะเป็น Ford Fiesta นะครับ เขียนฝากระโปรงหน้าว่า Red Bull แล้วก็มี เป็นตัวกันลมหรือเปล่าเนี่ยโคตรใหญ่เลยนะครับอันนี้ นี่นะ นี่ที่เป็นขาวๆเนี่ย ยาวถึงนี่เลย ใหญ่มาก ลู่ลมนะครับ ก็จะเป็นสกรีนโลโก้ต่างๆนะครับเป็น หลักๆของคันนี้สปอนเซอร์หลักๆก็คือ Red Bull นะครับ ก็จะเป็นรูปกระทิงรูปอะไรเต็มไปเลยนะครับ ล้อเป็นล้อสีขาวนะครับเหมือน ในรถแข่งจริงๆเลยนะครับคันนี้ก็เอามาจากคันจริงที่มีแข่งอยู่ในสนาม นะครับ ไฟท้ายเป็นไฟวาดนะครับ แล้วก็ไฟหน้าเป็นไฟพลาสติก นะข้างในนะครับรายละเอียดดีมากเพราะว่ามันราคาแพงแล้วก็ คุ้มค่ากับราคานะครับ รายละเอียดข้างในรถเนี่ยจะเป็น roll bar นะครับรอบคันเลยนะ ตั้งแต่กระจกหน้าจนถึงด้านท้ายเลยนะครับ งานสวยมากครับ ได้มาในราคาที่ขายตามเซเว่นนะครับ ปกติเขาก็จะขายกันประมาณ 199 ถึง 250 นะครับ นี่ได้มาราคาคุ้มครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกล่องกันสักนิดนึงนะครับ กล่องที่แถมมากับรถนะครับ ว่ามีอะไรมั่งนะครับ นี่นะครับกล่องที่แถมมานะครับ ก็จะเป็นเขียนคู่กับตัวรถนะครับ Majorette นะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับ นี่เป็นรูปรถนะครับ แล้วก็เป็น WRC เป็นสปอนเซอร์ต่างๆนะถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็เป็นลายของรถนะ นี่คือนักแข่งที่ขับคันนี้นะครับ ในสนามจริงๆนะครับ ก็จะเป็นคันนี้เลยนะ นี่เป๊ะๆเลยนะครับ แล้วก็มีชื่อนักแข่งอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่เป็น2คนนี้นะครับ ตรงนี้ 2คนนี้ นี่แหละครับ มีลายเซ็นมาให้ด้วยนะครับ กล่องก็จะใส่กับรถได้พอดีนะครับ นี่ หรือว่าถ้าใครอยากจะเก็บสวยๆนะครับ ก็วางไว้บนแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่วางไว้แบบนี้เลย สวยๆเลยนะครับ เป็นรุ่นที่น่าเก็บนะครับ เพราะว่ามันอาจจะแรงในอนาคตก็ได้นะ อีก 3-4 ปีข้างหน้า เพราะว่าช่วงนี้สายฝุ่นกำลังมาครับ ผมก็มีอยู่เก็บอยู่แล้วประมาณ 4 คันนะ นี่ก็จะมีคันนี้ นี้ แล้วก็นี้ นี้ คันนี้เป็นล้อยางนะครับ 2 คันนี้ นี่ แล้วก็อันนี้เป็นล้อพลาสติกปกตินะครับ Ford Fiesta เหมือนกัน อันนี้ก็ Ford Fiesta นะครับ นี่ ก็สำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวเพียงนี้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ